อยู่ฝั่งนู้นอยู่นะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้เขา
เอาทิ้งให้หนูได้ไหม
เอาใส่กระเป๋าไว้
กลับหมดแล้วนะคะ ทุกคน
ไปทิ้งที่บ้าน
น่ะตรงเนี้ยเห็นแบบ ปลาแหวกว่ายตลอดเลย มากินตรงผักบุ้งตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ย ขอบคุณนะคะ
เป็นไรเลย
มามีแล้วหนูอยากกลับบ้าน
แป๊บนึงลูกเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว
อยากนั่งด้วย
นั่งกับใคร
นั่งกับมามีอ่ะ
อุ้ย
อยากนั่งแดะ
เดี๋ยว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 
แดะ
wait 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 baby
แดะแดะ
บอกแล้วให้เอาเสื่อมา ไม่ยอมเอามา
เชีย
อืม มา
หนูยืมเอาเสื้อมา
ปึ๊บ <laughs>
คงก็ได
ขอบคุณค่ะ
้
พี่แนนนี่บอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะนะคะ คุณยายก็แอบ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 นะคะ คุณยายก็ ให้พัดมานะคะขอบคุณนะคะ
ว้าวว้า วจ้า บุ๋มปี
ดูคุณยายทำอะไร คุณยายกินหมากแล้ว
กินมานะ
อืมใช่ไหม
อยากไปหาคุณยายอ่ะ
ไม่โอ้ยคุณยายเล่นโทรศัพท์ <laughs> คุณยายไม่ได้กินหมาก คุณยายเล่นโทรศัพท์ ขอบคุณลุงคำล่าด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
คุณยายเรียนโทรศัพท์ทำไมบอกว่าให้ปิด
พี่แนนนี่บอกว่าเจ้าบ้านถึงเส้นชัยยังคะยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะพี่แนนนี่
อืม
ยังเลยนะคะ การเก็บเหรียญนี่ยากมากนะคะ
อืม
ทุกคนเนาะ
ให้หนูอะไรมาให้
อาเสียงเด็กน่ารักแท้นะคะขอบคุณค่ะ
มาให้ มาให้
จะได้เลี้ยง อ่าพี่มดพี่ช้างช่วยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่จ๋า
อยากเลี้ยงหลานแท้จ้าว่างั้นนะคะ
มาเอา หนูเอา
จากคุณพาเปียนะคะ
หนูอยากเอาดูว่า ไม้
อืมไม้ นับสิมีกี่ไม้
กินได้ยังอ่ะ
ก็กิน
ไปสิ
ก็กินที่ลูกให้มีไง
มาของหนู
นู่นรถกับข้าวไปแล้วนู่น รถกับข้าวไปหมู่บ้านแล้วละ
เหรอ
ใช่ ขอบคุณนะคะ อิจฉาคุณยายนะคะ จากคุณพาเปียนะคะ
One step,
<laughs> อยากเลี้ยงหลานแท้จ้า
two step
อิจฉาคุณยาย
มา ให้หนูหน่อย
ไหน
มามีอ่ะ teddy bear
ทำยังไง มามีทำไม่เป็น ต้องให้ daddy
เราจะมาที่เบียเสียกับ teddy bear one step two step แบบ
one
นี้
one step
ทำได้ ให้หนูหน่อย
two step มามีร้องไม่เป็น
ง่ายๆอะไรมาวิเสียกับ teddy bear one step two step
ร้องผิดร้องถูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงดาวด้วยค่ะ
ข้าวไปไหน หนูหิวข้าว
หิวข้าวเหรอ เย็นนี้กินข้าวกับอะไรดี
หนูอยากกินข้าวกับพี่วัว
บอกสิคะ
ไม่ อยากกินข้าวหอย
เมื่อวานเรากินปลา
อยากหอย
วันนี้ก็กินปลา
เอาปลาอีกเหรอ
เอาแล้วหนู กินไม่ได้
One step two step
เดี๋ยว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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงดาวนะคะ นานๆเที่ยวก็แอบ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 นะคะอ่าคุณพาเปียบอกว่าพี่พาก็รอเลี้ยงหลาน ครึ่งอเมริกา โนเวย์ค่ะ โอ้ นะคะ
เอามือทำมือทางนี้หน่อย
รอเลี้ยงแล้วใช่ไหมคะ รอเลี้ยงแล้วใช่ไหม
เอามือทำแปะ
น้ำทะเลสวยว่างั้นจากอนันต์
ปุ่ม แปะ ปุ่ม แปะปุ่ม
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยยยยคิดจะบ้าเลยข้างแม่แม่
clap clap
ข้างแม่แม่
เพลงอะไรเนี่ย Clap your hand
ฮ่าฮ่า
if you're happy and you know If you're happy and you know you clap your hand If you're happy and you know everywhere you want to show If you're happy and you know clap your hand <laughs>
อีกแล้วอินโนไก่พาย
อืม stomp your feet อ่ะยืนก่อนยืนก่อน
ฉัน ยัง เอ็นพาย
เมื่อย
เอ็น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ไฟพาย
ขอบคุณพี่สารพีเลิฟสามสิบห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Stomp your feet ขยับมานี่ ขยับมานี่ลูก เดี๋ยวล้มอ่ะเดินเล่นตรงนี้ปะ
หัว